มาปรุงรสน้ำซุปกันก่อนค่ะ ด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมนะคะ แล้วก็กระดูกหมูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบความนัวจุ๋ยแนะนำให้ใส่ซอสหอยนางรมก็ได้ค่ะ อย่างที่จุ๋ยใส่ไปนะคะ ก็ใส่นิดเดียวเท่านั้นเอง จุ๋ยลืมใส่หัวไชเท้าค่ะ จริงๆต้องใส่ตั้งแต่แรกนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเคี่ยวน้ำซุปนาน ใส่ตอนนี้ยังทันค่ะ ช่วงรอน้ำซุปได้ที่เรามาปรุงเกี๊ยวกันก่อนค่ะ จุ๋ยใช้เนื้อไก่สับนะคะ ผสมกับกุ้งสับแบบหยาบๆ หรือใครจะใช้หมูสับก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ สูตรจุ๋ยง่ายๆเลยนะคะ เมื่อเอาเนื้อไก่สับแล้วก็กุ้งสับหยาบลงไป ก็ใส่ด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ตามด้วย พริกไทยแบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนะคะ ใครชอบพริกไทยคือใส่ได้รัวๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ที่สำคัญตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ จุใช้น้ำตาลพร้าวดีนะคะ เป็นน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวออร์แกนิก 100% ค่ะ ใส่กระเทียม เสร็จแล้วคลุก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 กันนะคะ ถ้าเกิดใครมีต้นหอมผักชีก็สามารถใส่ได้นะคะ เพื่อให้เขามีสีสันที่สวยงามอีกค่ะ สูตรนี้นะคะ จะทำให้ไส้เกี๊ยวนุ่มเด้งเพราะเนื้อกุ้งนะคะ อย่างที่บอกค่ะ สามารถใส่ผักชีต้นหอมนะคะ เข้าไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้เกี๊ยวเขามีสีสันที่สวยงามค่ะ มาถึงขั้นตอนการห่อเกี๊ยวนะคะ ใช้แผ่นเกี๊ยวแบบไหนก็ได้ค่ะ เลือกแผ่นเกี๊ยวที่มีความนิ่มนิดนึงเวลาลวกก็จะอร่อยค่ะ วิธีห่อไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ ก็แค่ตักแบบพอดีนิดนึงนะคะ ให้อยู่ในแผ่นเกี๊ยวแล้วเขาไม่ล้นจนเกินไป เราสามารถทำจีบเกี๊ยวได้ บางคนอาจจะห่อด้วยวิธีอื่นก็ได้นะคะ มาถึงการลวกเกี๊ยวค่ะ เมื่อปั้นได้จำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดนะคะ แล้วก็นำเกี๊ยวไปต้มค่ะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้แผ่นเกี๊ยวเขาใสๆ แล้วก็ดูว่าเนื้อข้างในนะคะ สุกหรือยัง อาจจะลองเอามาชิมสักหนึ่งตัวก็ได้ค่ะ ว่าข้างในสุกแล้วชัวร์ ก็ตักเกี๊ยวมาพักไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ อย่างที่เห็นนี่คือคิดว่าเกี๊ยวสุกชัวร์ๆ เพราะสีส้มของกุ้งนะคะ ออกมาให้เห็นตามแผ่นเกี๊ยวที่ใส เพราะว่าเขาสุกแล้วค่ะ เมื่อตักมาพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวเตรียมไว้นะคะ เพื่อให้เขาไม่ติดกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ผักนิดนึงค่ะ วันนี้จุ๋ยใช้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ หั่นลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ ใส่ชาม เติมตัวเกี๊ยวได้เลยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบกินเยอะกินน้อย ก็ตอนนี้ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ สุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ แค่ตักน้ำซุปใส่นะคะ น้ำซุปเนี่ยจุ๋ยต้มด้วยหัวไชเท้าที่จำนวนเยอะมาก เพราะว่าที่บ้านชอบทานนะคะ ก็จะตักมากินด้วยเลย แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว ผักโรยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทย เป็นอันเสร็จค่ะ เกี๊ยวน้ำของเราในวันนี้ จุ๋ยชอบเจ้าเกี๊ยวนี้มากๆเลยนะคะ บางทีก็ลวกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มสุกี้เปล่าๆก็อร่อยแล้วค่ะ ส่วนไส้เกี๊ยวนะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายวันทำได้หลายมื้อเลยค่ะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนทานให้อร่อยค่ะ บ๊ายบาย